Oh my god มีคนเข้ามาคนหนึ่งคนนี้ไวไวมาก เร็วมากๆ สวัสดี สวัสดี สวัสดีทุกคน สวัสดี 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 วันนี้ใครไปดูสารคดีรุ่นหกกับ ซี จี เอ็ม รุ่นสี่มาบ้าง ใคร ใครไปดูมาบ้าง หนูไปดูมา เฮ้ย Amazing หนูไปดูมา Oh my god สวัสดีทุกคน วันนี้จะมาไลฟ์แค่สิบนาทีเท่านั้น เพราะว่าอีกแค่สิบนาทีก็จะเที่ยงคืนแล้ว ดอกกระจานเบี้ยว ดอกกระจานเบี้ยว Hi hi สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน My baby my baby ดีครับ วันนี้ใครไปดูมาบ้างเป็นยังไงกันบ้างคะ หนูไปดูคือแอบซึ้งอะแอบซึ้ง แอบขำตลก อ่ะใครยังไม่ไปดูก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว รอ รอมันออนในโซเชียลนะ เมลลูกป้า สวัสดี พรุ่งนี้ไลฟ์ด้วยนะ โอ้ ขอบคุณสำหรับโอนิกิริข้าวปั้นข้าวปั้น พรุ่งนี้ไลฟ์ไหม ไม่รู้เพราะว่าหนู เพราะว่าหนู ไม่รู้พรุ่งนี้กลับมากี่โมงนะทุกคน แต่ว่าถ้าว่างจะมาไลฟ์ให้ดูนะ เอ้ยให้ฮะถูกแล้ว เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูนะ ถ้าว่าง ขำใครสุด ขำ ขำหน้าตัวเองตอนนั้นมาก คือ ตลกอะทุกคน หน้า หน้าตลกมากเวลา คือหนูงงมากเวลา เวลาที่แบบว่าหน้า หน้าแบบหน้าเฉยๆใช่ไหม คือหนู คือหนูชอบทำหน้าแบบ ไม่รู้ว่าทุกคนมันตลกมากนั่งขำกับพี่แพลว เพราะว่าหนูชอบ ชอบทำหน้าแปลกๆ <laughs> ขอไลฟ์เล่นขิมโชว์ อันนี้หนึ่งพัน ticket นะทุกคน อ๋อแท่งไฟ ขอบคุณค่ะคุณ เอ วี เจ อาร์ แท่งไฟและแท่งไฟนะคะ สำหรับแท่งไฟสำหรับคนที่เชียร์เชียร์เชียร์ เพิ่งรู้ว่าตีขิมเป็นด้วย ใช่รู้ไหมทุกคนว่าตอนนั้นอะอ้าว อันนี้ spoil หรือเปล่าสำหรับคนไม่ดูไม่เป็นไรพูดได้ก็คือ หนูตีขิม รอบ final ใช่ไหม ตอนแรกอะจะเต้นแต่รู้สึกว่าเต้นมันมันมันเยอะกันไปแล้วมันมันหนูเต้นบ่อยแล้วไม่เอากรรมการเห็นเต้นบ่อยแล้ว ก็เลยตีขิมนะคะ <laughs> เห็นร้องไห้ด้วยวันนี้ โอ้ใช่วันนี้วันนี้ซึ้ง รอบแรกรอบแรกร้องไห้ ไม่ฉากที่ซึ้งที่สุดในประเทศไทยก็คือ คือฉากฉาก ฉาก พี่วาเลนไทน์กับน้องปลายฟ้านะคะ ซึ้งมากๆ อยากรำนะครับ ตึง ไอ้ตึง ตึง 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 อะอะไรอะ จำไม่ได้ อ่ะอยากลำตึงๆนะคะลำลำตึงๆอ่ะใครเห็นใครเห็นเป็นบ้างเอ้ยใครเห็นเป็นบ้างใครเห็นบ้าง ทุกคนลำตึงๆตีขิมอาจจะตีคนเดียวแต่ถ้าหลงรักน้องเมลต้องทำยังไงฮะอะไรนะ อะไรนะอะไรนะตีขิมอาจจะตีคนเดียวแต่ถ้าหลงรักน้องเมลคนเดียวต้องทำไงอ่าต้องเป็นอย่างนี้นะคะหลงรักน้องเมลคนเดียว คนใดที่ถูกเจียคนเดียวที่ถูกใจให้ นี่ครับฉากน้องเมลก็ซึ้งเฮ้ยทุกคนมีฉากหนูซึ้งด้วยเหรออ๋อมีฉากที่หนูซึ้ง กินใจ หนูก็ร้องไห้นะคะซึ้งมากคือเพื่อนๆแก๊ง แก๊งแก๊งหนูอะซึ้งมากทุกคน ฮะ เมลไลเต้น ฮะเมลไลเต้นแมนจะมีโอกาสไลเต้นฮะอะไรพี่เขียนอะไรอะ พี่พี่เขียนมาใหม่ได้ไหมเดี๋ยวหนูอ่านใหม่หนูหนูไม่เข้าใจ คิดถึงน้องเมลพี่ไม่ได้ไปดูไม่เป็นไรนะเพราะว่าพรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ใครมาหาหนูบ้างอุ้ยอีกแค่ เจ็ดนาที ห้านาทีคนเดียวเลยเหรอถูกต้องอ่าแต่ว่าดูทรงแล้วไม่น่าคนเดียวนะอ่าอ่าไหนกดดู อาหูโอชิสิบสี่แหม โอชิสิบสี่นะคนนี้นะ ลายเต้นบัวลอยไข่หวานตกผมอุ้ยดีใจมากทุกคนหนูชอบบัวลอยไข่หวานมากขอบคุณซันตาคลอสฮู้ฮู้กับโอนิกิรินะคะ เฮ้ยหนูชอบบัวลอยไข่หวานมากๆจริงๆถ้าถ้าสมมติมีคอนเสิร์ตอีกหนูขอจองขอเต้นอีก ขอเต้นอีกทุกครั้งที่มีโชว์จองลงชื่อคนแรก เมลเล่นเหมือนเมลมากนั่นน่ะอุ้ยจริงเหรอทุกคนโอ้โห แบบความสามารถพิเศษ การแสดงนี่ดีเลยนะคือรุ่นหกเล่นเป็นตัวเองเก่งมากรุ่นสี่ซีเอ็มก็เล่นเป็นตัวเองเก่งมากคือเลิศนะคือแสดงหนังครั้งแรกนี่เลิศนะ วันนี้สนุกมากชอบชอบชอบหนูก็ชอบมากทุกคนมันสนุกมากๆคือรู้สึกว่าไม่อยากให้จบเลยหนูอะหนูอะปวดฉี่ใช่ไหมกับพี่แพรวแต่ว่าไม่มีใครยอมลุกเพราะว่า ไม่อยากพลาดนะคะอ่าเพราะมันสนุกเกินไงทุกคน ขึ้นออริสเตทเลยอ่ะอยากขึ้นมากทุกคน หนูอยากขึ้นออริสเตทมาก เฮ้ยหนูอยากเต้นบลูมใช่หนูอยากเต้นบลูมหนูชอบทุกเพลงเลยของออริสเตทอะ ชอบอันนั้นด้วยไม่อยากนอนชอบบัวลอยไข่หวานมากๆโน้หนึ่งตลอดกาล อืม อยากให้ทำ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี หรอ อ่าขอบคุณนะคะสำหรับเอิมโอนิกิริงำงำ ชอบไม่อยากนอนอ้าเหมือนกันเหมือนกันเท็ดดี้เท็ดดี้อ้าคนนี้เท็ดดี้นะคะ คนนี้หนูโชว์ไหม ไม่บอกทุกคน เฮ้ยหรือเขาประกาศแล้วไม่บอกนะเผื่อเขาไม่ประกาศหนูตามภาษาไม่ค่อยทัน พรุ่งนี้แข่งกีฬาอะไรบ้างอ้าพรุ่งนี้ของหนูมีอะไร มีอะไรบ้างนะอ่ามีขายคาเฟ่นะคะตอนบ่ายสอง ทุกคนมาขายคาเฟ่ฮะมาขายคาเฟ่ทุกคนมาซื้อคาเฟ่นะมาซื้อไปเลยยกกิจการให้ อยากดูแต่ไม่ได้ไปไม่เป็นไรทุกคนเดี๋ยวรอดูตอนที่มัน on ใน YouTube หรือเปล่ามันจะ on ใน YouTube หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ อยากไปเชียร์ตามโรเชลแล้วอ่ะ เฮ้ยหนูอยากไปโรเชลแต่ว่าแต่ว่าคือช่วงนี้หนูอะติด งานที่โรงเรียนเป็นศิลปหัตถกรรมก็เลยไม่ได้ไปนะทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยว ครั้งหน้าหนูก็อยากไปถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันที่โรเชลนะเพราะแต่ว่าช่วงนี้หนูไม่ว่างก็เลยไม่ได้ลงชื่อไป อยากเป็น บี เอ็น เค บี เอ็น เค มีผู้ชายไหม อ่านี่ไงทุกคนเห็นหรือเปล่าอะอะไรใหม่ๆกำลังมาอ่า ขอทายว่าหนูขอทายว่าเป็น บี เอ็น เค เปิดรับผู้ชายแน่นอนอ่ะหรือว่าหรือ Proxy เปิดรับผู้หญิง Proxy นะคะ เจน เจสองผู้หญิงหนูหนูขอสมัครด้วยขอแบชชอตี้ บี เอ็น เค สมัคร ได้นะคะผู้ผู้ชายอ่าตอนนี้จะยังแต่ว่าอ่าเราดูอะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆอ่ะทุกคนถ่ายถ่ายถ่ายมาสิอะไรใหม่ๆคืออะไรสงสัยเหมือนกันเลย เฮ้ยคืออะไรใหม่ๆอะไรใหม่ๆหนูอยากทราบมากเลยทุกคนเฮ้ยทำไมเหลือสี่นาทีแล้วอ่ะ ทำไมรู้สึกผ่านไปไวมากเลยงง นี่เมลจะเป็นรุ่นพี่อ้าวโหแน่นอนรุ่นพี่คนนี้โหดโหดที่สุดในใจ ไม่เกินแบบนี้อ้าวไม่แน่ใจไม่แน่ใจไม่ไม่สามารถคาดเดาอะไรได้นะคะทุกคนเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรเจ็ดเจ็ดเจ็ดอะไรทุกคนบอกหวยหนูเหรอ รุ่นเจ็ดต้องมาแล้วรุ่นเจ็ดผู้ชายหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่แน่ใจอ่ะรอดูรอดู หัวใจใกล้กันเวอร์ใหม่โอ้มีเวอร์ใหม่เหรอทุกคนอืมเลิศนะเลิศนะ อืม อ่าวันนี้หนูอยากมาไลฟ์เพราะว่าหนูอยากพูดกับคนหนูแบบว่าเป็นไลฟ์แรกของเอ้ยไม่ใช่ไลฟ์แรกปีใหม่เพราะว่าตอนนั้นไลฟ์กับมินไปแล้วแต่ว่าเป็นไลฟ์แรกของปีใหม่ที่หนูมาคนเดียวนะทุกคน ทุกคนถ้าตอนนี้ใครกำลังเหนื่อยอยู่ก็ เป็นกำลังใจให้นะเพราะว่ารู้สึกว่าหนูอยากมาให้กำลังใจทุกคน บนโลกใบนี้ ถ้าใครรู้สึกว่า ชีวิตมันเหนื่อยมันท้อมันอะไรอย่างนี้ทุกคนพรุ่งนี้มาหาพวกเราพวกเราจะเติมความสดใสและความน่ารักคาวาอี้ ให้ทุกคนแน่นอนอืมพรุ่งนี้มาเจอหนูได้นะหนูมีรอบบ่ายสองกับห้าโมง เฮ้ยใช่ไหมบ่ายสองกับห้าโมงถูกต้อง อ่าทุกคนมาเจอหนูด้วยนะบ่ายสองกับห้าโมงถ้าใครถ้าใครไม่มาพรุ่งนี้อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีวันอาทิตย์นะทุกคนอ่าสามารถมาเจอพวกเรานะคะ บี เอ็น เค โฟร์ ได้แล้วก็ แล้วก็ ซี จี เอ็ม โฟร์ ได้เลยอ่าเลิศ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  อ้าวบางคนอาจจะเข้าหลายเลนก็ต้องจัดสรรเวลาดีๆนะคะอ่าอาจจะเข้าหลายเลนเนาะ เติมเมลก็หายเหนื่อยใช่วันนี้หนูมาไลฟ์ เพราะว่าหนูคิดถึงทุกคน ปีใหม่แล้วโอชิน้อยลงมีหัวใจน้องเมลเป็นนานๆอ้าไหนไหนดูซิคนนี้โอชิโอ้โหโอชิสิบหกคุณแม่งงนะโอชิสิบหกนะคนนี้ อันอันนี้ปีใหม่อันนี้อันนี้คือน้อยลงโอชิน้อยลงแล้วใช่ไหมคะอืม แต่ละคนไม่ได้เลยไม่ได้ไว้ใจไม่ได้เลย แต่ไปตามน้องเมลกี่รอบดีกี่รอบดีโหขอขอสัก ขอสักหกสิบหกรอบนะคะเราเลขสวย หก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  ค่ายหลายเลขไม่มี เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้นะคะ พรุ่งนี้ก็มาหาพวกเราได้นะพวกเรารอเจอทุกคนอยู่ของหนูมีคาเฟ่รอบบ่ายสองด้วยใช่ใช่ใช่ ปีใหม่โอชิใหม่อ้าจริงเหรอสั่งแฟนคลับด้วยเหรอนี่ไงทุกคนมันมี คือคนคนคิดนี่เลิศนะแบบว่าทำให้ พวกเรา member สามารถดูได้ว่าคนที่เมนมาเนี่ยมีโอชิกี่คนนะอ่าเลิศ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  ปีใหม่อะไรใหม่ๆ เข้าหลายเลนแต่แต่พี่ก็อยู่ไทยเลนน้องเมลอ๋อจริงเหรอคนนี้ใช่เหรอ อ่าไหนคนนี้อ่าคนนี้โอ้โหคนนี้คนนี้โอชิยี่สิบสองนะคนนี้อ่า ส่งกล่องจุ่มซาเลียวไปให้ได้นะเฮ้ยทุกคน เฮ้ยได้แล้วหนูอ่ะ วันนี้ใช่ไหมหนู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  หนูใส่เหรอใช่กล่องจุ่มซาริโอ มันเป็นพวงกุญแจใช่ไหมหนูแกะกับมิ้นแล้วขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งของอ๋อมันที่คืนแล้วทุกคนขอบคุณทุกคนที่ส่งของขวัญมานะแล้วก็ จดหมายด้วยใช่ วันนี้หนูให้พวงกุญแจไปด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากๆทุกคนแต่ว่าหนูต้องไปแล้วล่ะอ่าอีกอีกกี่อีกกี่วินาทีจะเลยเที่ยงคืนขอบคุณนะทุกคนที่มา ดูหนูสิบเอ็ดนาทียี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามวิอ่าขอบคุณคนดูหนึ่งสองล้านแปดคนนะคะตอนนี้สวัสดีนะทุกคนขอบคุณนะไว้เจอกันพรุ่งนี้ วันนี้หนูเสียงแบบว่าอู้อี้มากเพราะว่าวันนี้หนูพบปะผู้คนแล้วหนูก็เลยใช้เสียงเยอะ ขอบคุณนะทุกคนฝันดีนะแล้วก็พรุ่งนี้มาเจอกันถ้าใครมาพรุ่งนี้ก็ มาเจอกันได้ใช่บ๊ายบายฝันดีนะทุกคนเสียงหนูเสียงหนูบ๊ายบายแล้วอะเสียงหนูบ๊ายบายอืม บ๊ายบายฝันดีนะทุกคน I love you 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 เป็นพี่เป็นหนึ่งในแปด บ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณนะขอบคุณนะบ๊ายบายฝันดีฝันดีโอ้มันเลยเวลาหนึ่งนาทีแล้วขอบคุณค่ะบ๊ายบายฝันดีบ๊ายบาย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  มามาตาเนะแปลแปลว่าแปลว่าอะไรเดี๋ยวหนูไป search นะคะขอบคุณนะคะ I love you ทุกคน I love you บ๊ายบาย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 ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบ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 ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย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 ไม่มีใครทักท้วงหนูเลยขอร้องทักหน่อยทักหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบายมาตอนนี้เนี่ยเจอกันใหม่อ่าเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายไม่มีใครท้วงหนูเลยหนูไปเองก็ได้โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย